สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการทำงานจิตอาสากับการทำงานเป็นลูกจ้าง มีเงินเดือนเป็นตัวตั้ง แตกต่างกันอย่างไร แตกต่างกันแน่นอนค่ะ เพราะการทำงานเป็นลูกจ้างมีเงินเดือน เราย่อมจะมีนายจ้าง มีผู้บังคับบัญชา มีผู้จัดการ มีหัวหน้างาน คอยสั่งงาน สั่งการเรา เราเป็นลูกน้อง เราก็มีหน้าที่ปฏิบัติตามผู้บังคับบัญชาหรือนายจ้าง หรือบางครั้งเราก็ต้องเอาใจผู้บังคับบัญชา เอาใจเจ้านาย อาจจะมีเลียแข้งเลียขาประจบประแจงมั่ง นั่นคือเหตุและผล ก็เพื่อปากท้องของตนเองและครอบครัว เพื่อตำแหน่งหน้าที่ และเพื่ออนาคตการงานในวันข้างหน้า แต่เราทำงานจิตอาสาจำเป็นด้วยหรือคะ ที่เราจะต้องไปปฏิบัติตัวเยี่ยงลูกจ้างกับนายจ้างจำเป็นด้วยหรือคะ ที่เราจะต้องไปวิ่งประจบประแจงเลียแข้งเลียขา เราไม่ได้มีเงินเดือนเงินดาวเลยเรามาด้วยจิตอาสาเรามาด้วยใจ เราต้องใช้ใจซื้อใจ แต่อาจจะมีบางท่านที่เข้ามาในงานจิตอาสาเข้ามาเพื่อหวังตำแหน่ง หวังผลในธุรกิจ หวังผลประโยชน์ในการค้านั้นๆของเขา เขาวิ่งเอาใจผู้หลักผู้ใหญ่วิ่งเลียแข้งเลียขา นั่นก็คือผลประโยชน์ส่วนตัวของเขาล้วนๆ แต่คนที่ทำงานจิตอาสาจริงๆ อย่างเพื่อนๆหลายๆท่าน ดิฉันคิดว่าไม่จำเป็นหรอกค่ะ เราทำงานจิตอาสา เราสะดวกเราก็มา เราไม่ว่าง เราก็ไม่มา ถ้าวันไหนเราไม่มีธุระอะไรเราก็มา แค่นั้นเอง นี่คืองานจิตอาสา คือเราต้องมาทำด้วยจิตที่เป็นอาสาออกมาจากใจจริงๆ แต่ก็มีนะคะที่บางท่านอาจจะเข้ามาเพื่อความสนุกสนานเฮฮาได้พบปะเพื่อนฝูง ได้ไปศึกษาดูงานได้เที่ยวฟรีกินฟรี อันนั้นก็คือเหตุผล อันนั้นก็เป็นไอ้ผลประโยชน์ตอบแทน ที่ทางผู้ใหญ่หลายๆท่านอาจจะเห็นว่าเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็พาไปโน่นนี่มัน อันนั้นก็คือเป็นเหตุผลส่วนตัวของแต่ละท่าน แต่สำหรับดิฉันแล้ว ดิฉันไม่เคยคิดที่ว่าจะมาแอบแฝงใดๆจากตรงนี้ เพราะดิฉันไม่ได้มีธุรกิจ ดิฉันไม่ได้ทำการค้าขาย ไม่ได้ทำอะไรที่จะต้องมาแอบแฝงหาผลประโยชน์ตรงนี้ ดิฉันก็เลยรู้สึกว่าบางครั้ง การที่เราไปวิ่งประจบประแจงเอาเลียแข้งเลียขา หรือให้เขามาจิกหัวด่าจิกหัวว่าเนี่ยมันก็ ดิฉันบางครั้งดิฉันก็อาจรับไม่ได้ตรงนี้นะคะ การทำงานจิตอาสาต้องใช้ใจคือใจอย่างเดียวในเมื่อหมดใจเราก็ต้องไปกันคนละทางแค่เท่านั้นนะคะ เพราะดิฉันถือว่า ดิฉันไม่ได้เข้ามาแอบแฝงหาผลประโยชน์ใดๆก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปวิ่งเลียแข้งเลียขาใคร เพราะดิฉันมีชีวิตอยู่ทุกวันดิฉันก็คิดว่าดิฉัน มีความสุขพอแล้วดิฉันอยู่กับลูกกับสามีเรามีครอบครัวเล็กๆเราไม่ได้ร่ำรวย แต่เราก็อยู่กันแบบมีความสุข มีลูกดีสามีดีแค่นี้ดิฉันก็มีความสุขแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ